กลับกันมาอยู่ที่ Minecraft Lucky Block กันดีกว่าใน map Skywars โอเค ใน map นี้มันชื่อว่า Nomad ใช่ไหม Nomad กล่องกล่องเต็มไปหมดสวยงามสวยงาม มีบล็อกสองอันใช่ไหมอันนี้คืออะไร Y ปะ Win Win Lucky Block Win Y โว้โว้โว้เอาเคซี่อะ Lucky Block บ้าเอาไม่บอกตั้งแต่แรกวะเคซี่อะโอ้ธนู <laughs> เต็มไปหมดเลยโอ้อย่างนี้นี่เองเมียวเมียวหนาวหนาวหนาวโอ้ damage speed บวก speed ได้เหรอว้าวบวก speed ด้วยว้าวอันนี้คือ weapon ไว้ซูม stick ตีกระเด็นโอเคผมเอาไว้นี่โอเคแล้วนี่คือ Guardian Lucky Block มันคืออะไรกัน Add to protection Insane เหรอ Insane Lucky Block อ่ะมันคืออะไรโว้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 เฮ้ยโอ้กูใส่เกราะทองอย่างนี้แหละที่กูต้องการกูใส่เกราะทองโอ้ดูเลือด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 ผมนี่คืออะไร spawn right click ว้าวใส่เกราะทองครับตอนนี้โคตรรวยมันชื่ออะไรนะเรียวนัทเอ็กป่ะใส่เกราะทองอ่ะนี่แหละกูเลยเนี่ยกูเลยกูจะเซมดำตื้อตื้อตื้อกูเรียกมาออกมากันเอ้ยมาดิดิไม่ไหวละโดเรมอนไม่ไหวกับมึงละไม่ไหวละมาดิดิเฮ้ยเฮ้ย